ใช่ใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ ผมมองว่ามันต้องมีคนที่หลากหลายอาชีพกว่านั้น
ครับ
ให้ชาวนาคนชาวไร่ชาวสวนซึ่งเขาเป็นเจ้าของปัญหาเจ้าของประเทศเองเข้ามาร่าง
ครับ
นโยบายเกี่ยวกับตรงนี้ ให้กรรมกรที่เขาอยู่ในโรงงานทุกวันทุกวันเขาจะรู้สภาพปัญหานักวิชาการทำอะไร นักวิชาการก็ขายตัวไปวันๆเพราะว่าถ้าไม่ขายตัว นะก็มาอยู่ไม่ได้
ครับ
ก็ถึงบอกว่าระบบข้าราชการมันเป็นอย่างนี้มันถูกนักการเมืองคุมนักการเมืองสามานคุมราชการก็ต้องดิ้นรน
ครับ
ดิ้นรนเพื่ออะไรเพื่อจะไปรับใช้นักการเมือง
อาจารย์กำลังบอกว่าโครงสร้างอำนาจปัจจุบันมันผิดใช่ไหมครับ
โครงสร้างเนี่ยมันถูก โครงสร้างเนี่ยมันถูก แต่ผมบอกว่าที่มาเริ่มต้นก็คือว่า มันต้องแก้ที่รัฐธรรมนูญก่อน
จัดระเบียบ
เพราะรัฐธรรมนูญเนี่ยตอนแรกรัฐธรรมนูญมันเปิดโอกาส
ครับ ครับ
ให้กับพรรคที่มีทุนมากๆใช่ไหมตั้งพรรคได้
ครับ
มันทำให้มันเกิดผลอะไรทำให้พรรคเล็กทุนน้อยเนี่ย หายไปจากสังคมนี้ พรรคการเมืองเนี่ยกฎหมายพรรคการเมืองไปล็อกสเปคใช่ไหม ว่าจะต้องมีการดำเนินกิจการพรรค
เข้าใจง่ายขึ้นครับ
ตั้งสาขาพรรคทั่วประเทศเท่านั้นเท่านี้แล้วถามว่า
ครับ
คนไม่มีตังพรรคไม่มีตังตั้งได้ไหม
ไม่ได้ ยืนยันเลยว่าไม่ได้
มันตั้งได้แต่ขยายตัวช้า อย่างพรรคเพื่อฟ้าดินใช้เวลาเท่าไหร่ไม่ส่งผู้สมัคร
8 ปี
8 ปี
ครับ
แล้วพรรคธรรมาธิบาลสังคมจะใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเดินด้วยเงินทั้งนั้น เปิดออฟฟิศ50ออฟฟิศทั่วประเทศ ใช่ไหมสาขาพรรค
ครับ
เป็นยังไง ผมถึงบอกว่าไงรัฐธรรมนูญมันล็อกสเปค เพื่อจะให้เพื่อนักวิชาการไปดีไซน์กันเมื่อ 40 รัฐธรรมนูญ 40 เห็นไหม
ครับ
นะ เพื่ออะไร เพื่อจะให้เหมือนอเมริกา ก็คืออเมริกากำเนิดพรรคการเมืองเขาใช้ลักษณะทางจิตวิทยา
ครับ
ทฤษฎีก็บอกอยู่แล้ว ของเรามันสังคมสลับซับซ้อนโครงสร้างสังคมไม่เหมือนกับอเมริกา
แต่ในอเมริกาเองเนี่ยก็ไม่ได้บังคับว่าทุกคนต้องสังกัดพรรคอะไรก็ไม่บังคับนะครับ
แน่นอนเขาจะต้องมีพรรคเด่นสองพรรค
ใช่ครับแต่ว่าทำไมประเทศไทยถึงบอกว่าทุกคนจะทำการเมืองต้องมาสังกัดพรรค
ก็คือ ก็ เอาอย่างเขาไง
เออ <laughs> คือต้นแบบเนี่ยต้นแบบเขาไม่บังคับใช่ไหมครับขณะเราเคยเจอว่ามีประธานาธิบดีคนหนึ่งเสนอตัวมาสมัคร
ก็เอาอย่างเขาไง
รอสเปโร
ก็ไม่สังกัดพรรค
รอสเปโร
ก็ไม่ได้สังกัดพรรค
ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ
แต่ว่าในขณะที่บ้านเราเนี่ย
ครับ
แทนที่จะให้อิสระในการพัฒนาเหมือนอเมริกาที่เป็นต้นแบบ
ครับ
กลับไปบังคับเลยว่าทุกคนนะ จะต้องสังกัดพรรค
ก็คือเอาของเขามาก็ ลอกเข้ามาไม่หมด
คือ
ก็คือจะเอาให้ได้เป็นอย่างเขาก็คือตอนนั้นมันมีพรรคการเมืองมากเหลือเกินอยากจะให้พรรคการเมืองมันน้อยๆลง
อ่า ครับ ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลจะได้ไม่มีมากมีแค่พรรคสองพรรคเท่านั้นเอง
ครับ
แต่มันเอาเข้าจริงแล้วมันทำไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติของสังคมไทยเนี่ยมันมีกลุ่มผลประโยชน์ที่หลากหลาย
ครับ
และกลุ่มผลประโยชน์ที่หลากหลายนั่นแหละ ที่เป็นตัวที่มาของการที่ต้องการมีพรรคการเมืองของตัวเองไว้คุ้มครองผลประโยชน์ของกลุ่มผลประโยชน์แต่ละกลุ่มผลประโยชน์
ครับ
ชาวนาก็ต้องการมีพรรคของชาวนา
แต่ทีนี้มัน
กรรมกรก็ต้องการมีพรรคของกรรมกร
ครับมันเลยเกิดประเด็นตรงที่ว่าแล้วถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยพอบอกว่าทุกคนต้องสังกัดพรรค ชาวบ้านที่เป็นกรรมกรชาวนาชนชั้นกรรมาชีพใครก็ตามตั้งพรรคไม่ได้เลย
ครับ
กลายเป็นว่าคนจะตั้งได้ก็ต้องเป็นนายทุน
ครับ
หรือจะเป็นขุนศึกที่สามารถดึงเงินมาได้มาตั้งพรรค
พอพูดอย่างนี้พอผมพูดอย่างนี้ถามว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกอาจารย์สมชายพูดเกินไป
อ้าว
เพราะพรรคพลังชนทำไมตั้งได้ เห็นไหม
ครับ พลังชนเป็นกลุ่มผลประโยชน์ไหม
<laughs> พรรคพลังชนทำไมตั้งได้
ครับ
เป็นกลุ่มผลประโยชน์ในระดับจังหวัดไง
ท้องถิ่น
ในท้องถิ่นเป็นพรรคท้องถิ่นผมบอกตั้งได้ทำได้
ครับ
เพราะรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันเอื้อไงยิ่งแก้ไขรัฐธรรมนูญเอื้อแก้ไขเอื้อให้โดยอะไรโดยเพิ่ม
ครับ
ปฏิริษีขึ้นไป225ไง
125 125 ครับ
125 ไง เหลือสสเขต375
ครับสสเขตลดลงครับ
ครับ แล้วก็ไม่ได้กำหนดด้วย 5%
แล้วก็เปิดโอกาสอย่างนี้ทำให้พรรคเล็กๆมีสิทธิ์ตั้งได้ไงส่งได้ส่งผู้สมัครได้แต่ถามว่าจะดำเนินการเป็นพลังชนไปได้ตลอดไหมเป็นสถาบันที่มั่นคงยั่งยืนไปยาวนานไหมไม่มีทาง
ครับ
เพราะก่อนตั้งพรรคพลังชนก็รู้กันอยู่ก็ ทีแรกแล้วตั้งหมายมั่นปั้นมือว่าตั้งเข้าพรรคภูมิใจไทยของเนวินแต่คนชลบุรีทำไม
อ่า อ๋อ
รับไม่ได้ รับเนวินไม่ได้ก็เลยต้องตั้งพลังชนนี่คือที่มาไง
อืม
ก็จากบทสัมภาษณ์จากคำสัมภาษณ์บทความในหนังสือพิมพ์นั่นแหละก็ยอมรับออกมาเองแล้วแล้วในที่สุดก็คือต้องสละพอได้ผู้แทนขึ้นมาก็ต้องสละพลังชนทิ้งไปเพราะดำเนินการไม่ได้ยากเหลือเกิน
ครับ
พรรคเล็กทุนน้อยขนาดทุนระดับนั้นนะ
ครับ
ก็ยังไม่ได้
ก็ยังอยู่ไม่ได้
ครับ
แล้วธรรมาภิบาลจะอยู่ได้ยังไง
เพราะฉะนั้นในที่สุดมันก็จะกลายเป็นว่าคนที่พยายามพัฒนาอุดมการณ์ภาคประชาชน ให้ผลประโยชน์ทั้งหมดตกที่ประโยชน์คนส่วนรวมนะ มันก็กลายเป็น ไปอยู่ในกลุ่มทุนสามัญทุนนิยมเป็นกลุ่มผลประโยชน์ที่มาตกลงเรื่องผลประโยชน์กันได้แล้วก็ดำเนินกิจการไปประเทศไทยก็กลายเป็นบริษัทสิครับถ้าอย่างนั้น
คือเราถูกสอนผิดเลยนะ
ครับ
โดยเฉพาะ เพื่อนผม หรือรวมทั้งต้องขออภัยนะครับท่านครูบาอาจารย์ก็คือว่า ครูบาอาจารย์ทางรัฐศาสตร์เนี่ยคือไปสอนว่าประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมีสองพรรค ที่จริงท่านหลายท่านเนี่ยท่านพูดถูกนะแต่สอนผิด พูดถูกหมายถึงท่านบอกว่ามีสองพรรคใหญ่ วันนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ยได้ เข้าไป เขาเรียกว่าค้นข้อมูลใน Google นะตอนนี้มีอะไรก็ต้อง
ครับ ใช้
หาที่ Google
โซเชียลมีเดีย
ครับณวันนี้อเมริกาเนี่ยมีเป็นประมาณ
ครับ
40-50 พรรค
ครับ
อังกฤษมี 40-50 พรรคเนเธอร์แลนด์มี 40-50 พรรคไม่มีประเทศไหนที่ต่ำกว่า 30 พรรคสักประเทศเดียว
ครับ
แต่ว่า ในประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีตั้งแต่พรรคใหญ่จนพรรคเล็ก นะอย่างในอังกฤษเนี่ยจะมีอยู่3พรรคที่ถือว่าพรรคใหญ่หน่อยมีสสเกิน10คนนะครับก็คือพรรค
ครับ
อนุรักษ์นิยมพรรคแรงงานและก็พรรคเสรีนิยม
เลเบอร์
ซึ่งสาม พรรคนี้ก็มีตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ทีนี้ก็จะมีพรรคเขียวในอเมริกาในอังกฤษก็มีพรรคเขียวแต่พรรคเขียวในอังกฤษเล็ก มีพรรคศาสนาฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาอะไรสารพัดนะ พรรคเหล่านี้เนี่ยเขาต้องการที่จะสะท้อนสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเป็นพรรคการเมืองเนี่ยคือการเป็นตัวแทน ของความคิดใดความคิดหนึ่ง ซึ่งอาจจะเล็กอาจจะใหญ่ไม่เป็นไร ตอนนี้ บางทีเนี่ยเราพอเราสอนต้องเป็นพรรคใหญ่เพราะว่าพรรคใหญ่เดี๋ยวได้ไปตั้งรัฐบาล
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยความคิดที่ดีๆเนี่ยไม่ได้ถูกเสนอมา ของเขาเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ย คุณเป็นพรรคเล็กคุณก็อยู่ไปนะคุณก็เล็กของคุณคุณชอบแบบนั้น ผมไปในตอนนั้นผมไปเรียนที่อิสราเอลนะ ก็มีเยอะแล้วก็พรรคที่ไม่ได้สสนี่ก็เยอะพรรคที่ได้สส1คน2คน3คนก็มีพรรคที่ไม่มีพรรคแล้วได้เป็นสสมาสสอิสระก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ย สังคมก็เป็นธรรมชาติธรรมชาติก็คือว่า ถ้าคุณอยากเป็นรัฐบาล คุณก็ต้องไปรวมเป็นพรรคใหญ่ ถ้าคุณอยากเป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพคุณก็ไปรวมเป็นพรรคใหญ่ แต่ถ้าคุณแค่จะ รณรงค์
เป็นตัวแทน
ความคิดใดความคิดหนึ่งตัวแทนใดตัวแทนหนึ่งพรรคเขียวละพรรคเขียวเนี่ย ในประเทศยุโรปนะซึ่งเป็นต้นแบบประชาธิปไตยเนี่ย
พรรคกรีนนะครับ
พรรคกรีนนะฮะก็จะมีหลายประเทศแต่มีของเยอรมันที่ได้สส
กรีนปาร์ตี้
คนก็เลยไปคิดว่าพรรคเขียวหรือพรรคกรีนเนี่ยมีเฉพาะที่เยอรมันผมไปเนเธอร์แลนด์บ่อยเนเธอร์แลนด์ก็มีพรรคเขียวครับ
ออสเตรเลียก็มี
ก็มีแต่พวกนี้จะไม่ได้สส อาจจะด้วยเหตุอะไรผมไม่ได้เจาะลงไปลึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่คิดว่าเราสอนแล้วทำให้เข้าใจไขว้เขวก็คือ ต้องมีการเมืองสองพรรค เพราะสองพรรคเนี่ยก็เลยบอกว่าพรรคเล็กๆเนี่ยไม่มีประโยชน์ถามว่า จริงๆพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องชนะการเลือกตั้งนะ พรรคการเมืองเนี่ยเราจะเห็นว่าการที่เรามีกลุ่มที่เป็นพรรคการเมืองเนี่ยหนึ่งมันได้โฆษณานโยบายสองการโฆษณานโยบายเราก็จะเห็นว่า พรรคการเมืองเนี่ย เป็นองค์กร ที่เป็นองค์กรเดียวนะที่คุณจะพูดเรื่องการปรับเปลี่ยนโยกย้ายนโยบายของประเทศได้อันอื่นเนี่ยพูดเขาบอกว่าเพ้อไปหรือเปล่าคุณทำได้ป่ะ
ไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในส่วนครับ
อันนี้เนี่ย สมมติว่าพรรค พรรคธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับผมไม่มีสสเลยแต่ว่าผมไปรวบรวมเอากลุ่มคนเครือข่ายของผมได้จำนวนหนึ่งผมไม่มีเงินที่จะไปจัดรณรงค์อะไรมากนะแต่ผมมีความคิดอันนี้ อาจจะมีพรรค ซึ่งตอนนี้มีนะฮะ ที่สนใจแนวความคิดอันนี้สนใจเครือข่ายอันนี้ ก็อาจจะบอกว่าอย่างนั้นอาจารย์มาช่วยหน่อย นะครับซึ่งการพัฒนาการเหล่านี้ในต่างประเทศเนี่ยเขาทำกัน
จะคล้ายๆพรรคอัมโนของ
I'm no.
มาเลเซียไหม
ครับใน
คือไม่มีคณะกรรมการกลางอยู่ชุดหนึ่ง
ต่างประเทศ ครับ
ที่เหลือก็เป็นพรรคแต่ละรัฐ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อาจจะอย่างสมมติว่าใน
ใช่ไหมครับ
สมมติในเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะฮะ
ครับ
พรรคกรีนเนี่ยอาจจะไม่เคยได้สส แต่พรรคที่มีเสียงข้างมากเนี่ยเชิญพรรคกรีน เข้าไป
อืม
อย่างนี้ก็มีฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย การพัฒนาการทางการเมืองเนี่ยอย่างที่อาจารย์สมชายว่าเนี่ยคือบางทีนักวิชาการบ้านเราก็คืออยากจะแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับ <laughs> ผมก็เป็นนักวิชาการนะเพื่อนผมก็คือพยายามจะบอกเฮ้ยโทษนะถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือกูรู้
คุณรู้
เพราะฉะนั้นมึงไม่รู้มึงฟังแล้วก็ไปเที่ยวทำโน่นทำนี่แล้วก็ไปออกกฎหมายบังคับ
ครับ
สมัยก่อนก็เข้าไปหาทหารใช่ไหมบอกว่าท่านนายพลครับ
อืม
เอาอย่างนี้สิตั้งผมเป็นนั่นแล้วเป็นนี่ตอนนี้ก็อาจจะบอกว่าท่านนายกครับตั้งผมสิ
อ่าอืม
แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศโดยกฎหมาย
ครับ
มันมีหลายเรื่องนะครับผมดูผมก็ตลกแต่ว่าโอเคในเมื่อเรามาทำการเมืองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับความจริงก็คือว่า ผมถามสักคำนะครับ คนบ้านเรานะครับ มีผมคิดว่านับคนได้นะฮะ ที่คุณจะเป็นผู้นำโดยไม่เลี้ยงกาแฟใครเลย
เออ
นะฮะ คนจะเป็นผู้นำในสังคมไทยเนี่ยไปนั่งกินนะเพื่อนไม่มีเนี่ยคุณต้องควักใช่ไหมกินข้าวกันเนี่ย
เป็นน้ำใจ
ของฝรั่งเนี่ยอย่างนี้เลยนะอันนี้ของผมแค่นี้นะ2
ต่อกันครับ
จานของคุณว่าไปเมื่อเราไม่ใช่นะกินข้าวกันโอ้เป็นไงตอนนี้ล่ำซำไปทำสอนหนังสืออยู่ที่นั่น ไม่เป็นไรวันนี้ผมเลี้ยงเองทีนี้พอ อันนี้ก็จะเกิดเป็นสังคมเป็นวัฒนธรรมเป็นการร่วมมือของคนในสังคมเนี่ย พอเลือกตั้งปุ๊บบอกห้าม ห้ามเพราะว่าไอ้เนี้ยต่างประเทศเขาไม่มีซื้อเสียงกันจัดเลี้ยงเนี่ยเขาไม่มีคือเขาเนี่ยไม่มีในวัฒนธรรมเขาอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
ก็คือถ้ากินด้วยกันก็ต้องอเมริกันแชร์
ต้องมีการแชร์
ใครกินใครจ่าย
ไปกินกระจายครับ
ใครใช้ใครจ่ายครับ
เพราะเขาเป็นไอ้นั้นเป็นวัฒนธรรมของเขา ระบบอุปถัมภ์เนี่ย ผมเองเนี่ยมองระบบอุปถัมภ์เป็นสองลักษณะคือผมคิดว่าสังคมเอเชียทั้งหมดนะมันเป็นระบบอุปถัมภ์
ครับ
คือฝรั่งเนี่ยนะครับ พอคุณจบมัธยมเนี่ย ไม่ว่าจะอยากอยู่พ่อแม่หรือไม่อยากอยู่เขาไปอยู่หอนะ แล้วเขาดูแลตัวเอง
อืม
ถึงพ่อแม่จะต้องจ่ายเดือนเท่าไหร่ก็จ่ายไป ถึงอายุเท่าไหร่ไม่จ่ายแล้วก็คุณต้องดูแลตัวเองอันนั้นคือ คือสังคมเขาแต่ของเราเนี่ยมันเป็นสังคมที่ตั้งแต่เล็กแล้วป้อนข่าวกันอะไรนะเพราะฉะนั้นพอโตมาเนี่ยไอ้ลักษณะสังคมอุปถัมภ์มาเนี่ยมันในด้านบวกนะครับคือว่าเราจะเห็นว่า บางคนเนี่ย ในสังคมเราจะเห็นนะ ใครพูดไม่ฟังเลยนะ
ครับ
แต่มีผู้อุปถัมภ์บางรายพูดแล้วฟัง
กระแอมก็ได้ยิน
แล้วก็หยุดเลย
ครับ
บอกว่าเอ๊ะทำไมคนนี้กำลัง ตะโกนโหวกเวกทำไมหยุดเลยอ๋อ ป๋าคนนั้นบอกให้หยุดใช่ไหม
ครับ คนนี้มาขอไว้
แล้วขอ
ความจริงอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าการขอก็อีกแบบหนึ่งครับ
ครับ อันนี้มันก็เป็นความจริงของสังคม ครับอันนี้ก็เป็นความจริงของสังคมแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำให้เกิดขึ้นคือระบบ
ครับ
นะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับผมก็บอกเพื่อนว่า ผมเนี่ยนะครับฝากคนเนี่ยในระบบต่างประเทศเยอะไปหมดนะ
ครับ
คือนักศึกษาไปเรียนเนี่ยอาจารย์ถ้าไม่ฝากเนี่ยไม่ได้หรอก
recommend ให้ครับ ครับ ครับ
ต้องฝากแต่เขาฝากแล้วเขาไม่ทำลับๆล่อๆแบบของเรานะ
ทำหนังสือไปเลย
ทำหนังสือ
ชัดเจนว่า
เซ็นชื่อติดต่อผมได้ที่นี่ผมมีตำแหน่งมีตัวตนอยู่จริงครับ
ครับ คือเป็นความชัดเจนไปเลยว่าถ้าจะช่วยเหลือใครอุดหนุนใครเนี่ย
คือ ครับ
ก็ทำโดยเปิดเผย
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบย้อนทวนได้
ครับ
นั้นกระบวนการที่เราเป็นอยู่ในประเทศไทยก็เลยเกิดสภาพที่เป็นอุปถัมภ์แบบลับๆล่อๆซึ่งในภาวะที่ต้องมาบริหารงานแบบระบอบประชาธิปไตยจึงต้องมีระบบกลไกเข้าไปซึ่งในช่วงหน้าเราจะถาม ทั้งสองท่านว่าในบรรดา งานการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่เป็นสถานการณ์การเมืองเนี่ย
ครับ
มันเชื่อมโยงกับระบบอุปถัมภ์อย่างไรนะครับพักสักครู่ครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่
ครับกลับเข้าสู่รายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันอังคารนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในสองช่วงที่ผ่านมา ระบบพรรคการเมืองระบบการเลือกตั้งประเทศไทยจึงมาตกอยู่ที่ระบบอุปถัมภ์
ครับ
ทีนี้ระบบอุปถัมภ์เนี่ยมันก็ทำให้คนหลายคนเนี่ย ไม่กล้าที่จะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรก็กล้ากล้ากลัวกลัว มันมีวัฒนธรรมอันหนึ่งที่หลายคนที่มาออกรายการที่นี่ บางคนหงุดหงิดใจ
ครับครับ
คนที่อยู่ในอเมริกามานานๆหงุดหงิดใจ
ครับ
อยากจะไปบอมสภาอะไรก็มีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เขาบอกในเมื่อความจริงเป็นแบบนี้ ชอบก็ชอบไม่ชอบมันไม่เกี่ยวแต่ความจริงเป็นแบบนี้ แต่บ้านเราบอกว่าไม่ได้
ครับ
<laughs> ความจริงก็ส่วนความจริงความถูกใจก็ส่วนความถูกใจแต่นี้ก็เราจะถามอาจารย์สม